อยากกินคอลลาเจน อยากหน้าใส
แต่ทำไมของไอ้นี้มีแต่ของแพงทั้งนั้นเลยอะ
อยากสวยใสแบบคุณภูมิต้องอันนี้เลยค่ะ SAKANA COLLAGEN X สิบ คอลลาเจนที่ผลิตจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงนี้เขาดังมาก ฮอตมาก ฮิตมาก ไอซ์ก็เลยมาดูส่วนผสมกันค่ะ ค้นพบว่ามันมีแต่สารสกัดตัวท็อป สิบเอ็ด ชนิดเลย มี pine bark หรือว่าสารสกัดจากเปลือกสน grape seed oil สารสกัดจากเมล็ดองุ่น coenzyme คิว สิบ rice ceramide zinc แล้วก็วิตามิน อี แล้วก็อื่นๆอีกตามนี้เลย
ซึ่งส่วนผสมเหล่านี้พูดเลยว่าพรีเมียมมากๆ มูลค่าสูงราคาแพงมาก
เม็ดของเขาก็เป็นเม็ด softgel นุ่มนิ่ม ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปกลืนง่าย ไม่มีกลิ่นคาว ไม่ต้องเสียเวลาชง แค่กินหนึ่งเม็ดเข้าปากกลืนน้ำจบ กินเข้าไปแล้วบอกเลยว่าหนึ่งอาทิตย์เห็นผลค่ะ ผิวจะมีความขาวใสเด้งขึ้นมาเลย
เนียนด้วย นุ่มด้วย ลื่นด้วย แล้วก็ไม่แห้งด้วยค่ะ
และในส่วนของราคานั้นแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
คุ้มมาก
ใครที่กำลังหาอาหารเสริมผิวอยู่ก็ลองไปดูกันได้เลยนะคะ SAKANA COLLAGEN X สิบ ค่ะ พาดี้รายงาน